เปิดเรตติ้งละคร ประจำวันอังคารที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ละครเรื่องไหนได้เท่าไหร่กันบ้างมาดูกันเลยค่ะ ช่อง เจ็ด เอช ดี ละครรีรัน รีรันช่วงเช้า กุหลาบร้ายของนายตะวันตอนแรก หนึ่งจุดสี่ รีรันบ่าย เจ้าสาวจำยอม ได้เรตติ้ง สองจุดสาม ละครเย็น สัมปทานหัวใจรีรันตอนแรก ได้ไป สามจุดหนึ่ง ปิดท้ายช่องเจ็ด ละครหลังข่าว คทาสิงห์ ได้เรตติ้ง สี่จุดหก ช่องสาม ละครรีรันเช้า เวียงร้อยดาว ได้เรตติ้ง ช่วงแรก หนึ่งจุดหนึ่ง และช่วงที่สอง หนึ่งจุดหก ละครรีรันบ่าย นางทาส เรตติ้ง ศูนย์จุดเก้า ละครรีรันช่วงเย็น ปาฏิหาริย์รักข้ามขอบฟ้า ได้เรตติ้ง หนึ่งจุดหนึ่ง ละครเย็น ปาฏิหาริย์รักแม่โพสพ ได้เรตติ้ง สองจุดเจ็ด ละครหลังข่าว พราวมุกงด ปิดท้ายที่ถ่ายทอดสดการแข่งขันวอลเลย์บอลเนชั่นลีกระหว่างไทยพบกับเซอร์เบีย ได้เรตติ้งไป สี่จุดศูนย์ ช่องวัน สามสิบเอ็ด ละครรีรันช่วงเช้า บัลลังก์เมฆ ได้เรตติ้งไป ศูนย์จุดสี่ ศูนย์จุดสี่ และ ศูนย์จุดสี่ ละครรีรันช่วงบ่าย เพลงรักเจ้าพระยา ศูนย์จุดสาม ศูนย์จุดสอง และ ศูนย์จุดสี่ ละครเย็น ผู้ใหญ่สันกำนันศรี เรตติ้ง สี่จุดสี่ และละครหลังข่าว พายุทราย เรตติ้ง สามจุดห้า ช่องแปด เรือนร่มงิ้ว ได้เรตติ้ง ช่วงแรก หนึ่งจุดสอง และช่วงที่สอง ได้ไป หนึ่งจุดสาม ช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า เธอเขาเงาแค้น ได้ ศูนย์จุดหนึ่ง ขอบคุณข้อมูลเรตติ้งจาก ทวิตเตอร์ หนูมายาดราม่าด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กันด้วยนะ